จากโรงเรียนที่เล็กและอยู่ไกลจากดินแดนยากไรไม่เพียงพอสิ่งเด็กๆมากมายที่ยังร้องขอพวกเขาอยากมีโรงเรียนที่สมบูรณ์าารผมดีใจที่ได้สร้างฝันให้กับเด็กๆอาสงเขา เรามีอาคารหลังใหม่แล้วดีใจมากคา่ะเราพร้อมสนับสนุนการศึกษาไทยดีใจที่ได้เห็นเด็กๆ<า>ได้รับโอกาสที่ดีดจากทุกท่านสภาพุาา้แทนราษดรส่งเสริมการศึกษาเพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตย จะเรียนสักกาเวขอคุ้มที่ได้ทำใหม่ค่ะ แห่งนี้แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและเอาพระราชหฤทัยใส่ในทุกเข็นของประสงนิกรอย่างท่วนท่วโดยเฉพาะด้านการศึกษาของเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ชนบทห่างไกลสมดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระสีนครินทราบรมราชชนนี และจากพระราชปณิธานนี้เองจึงทําให้เป็นที่มาของโครงการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติสําหรับนักเรียนชาวไทยภูเขาและโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศค่ะในปัจจุบัน มีเยาวชนที่เป็นผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากในทุกภูมิภาคของประเทศและเพื่อเป็นการเจริญรอยตามแนวโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการแก้ปัญหาของเยาวชนเหล่านี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงร่วมกับกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดน สำน,น,นักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหน่วยงานทั้งหมดได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาให้ดีมีอาคารเรียนและครุพันธ์ทางการศึกษารวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาอื่นๆเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์โตเก้าอี้ e. จานร,รับสัญ,ญญาณดาวเทียมเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรของชาติซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตสมดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้โดยอาคารเรียนเฉลิมพระเกียินี้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในงโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ5ธันวาคม2554และเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา80พรรษา1 2สิงหาคม2555การพัฒนาการศึกษาเป็นพระราช,ชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาคประการหนึ่งในโอกาสสำคัญนี้สภาผู้แทนราษฎรจึงขอดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทด้วยการจัดสร้างอาคารเรียนให้แก่นักเรียนที่อยู่ห่างไกลให้ได้รับโอกาสทางการศึกษามากขึ้นและเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปสภาผู้แทนราษฎรเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาว่าเป็นส่วนสำคัญ ในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในประเทศซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญและยั่งยืนที่สุดในการพัฒนาชาติไทยสภาผูาา้แทนรัษฎรส่งเสริมการศึกษาเพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตยโดยสนับสนุนการสร้างอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชาวเขาและโรงเรียนที่ขาดแคลนอาคารเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งได้รับพระราชทานชื่ออาคารเรียนว่า อาคารเรียนเฉลิมพระเกียรตินบวมินทราธิราชและบรมบราชนีนาถด,ดูเด็กๆที่นี่สิคะทุกคนต่างมีรอยยิ้มที่สดใสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาที่เกิดขึ้นได้เพราะอาคารเรียนหลังใหม่แห่งนี้ซึ่งที่นี่พวกเขาจะได้รับการเรียนการสอนอย่างเท่าเทียมกันกันกบเยาวชนอื่นๆอีกมากมาย โครงการนี้จะดําเนินการก่อสร้างอาคารเรียนและจัดหาครุพันธ์รวมถึงอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาเพื่อช่วยเหลือเยาวชนและผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงอีกด้วยซึ่งการจัดสร้างอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน86แห่งทั่วประเทศนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรได้มอบให้แก่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน12แห่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน41แห่งและสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัิยาศัยจำนวน33แห่งลักษณะอาคารเรียนเป็นอาคารชั้นเดียวมี3ห้องแต่ละห้องรองรับนักเรียน40คนพร้อมอุปกรณ์การศึกษาโดยมีกรุมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ออกแบบ โรงเรียนตำรวจวัจแดนเรานะครับได้รับอาคารหลังใหม่พวกเราก็มีความรู้สึกที่ดีใจนะครับการที่สภาพู้แทนรัศดรมาช่วยเหลือสร้างคาเรียนครั้งนี้นะครับพวกเราก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับก็ผมก็ขอขอบคุณมากครับผมที่น้องๆก็ได้มาเรียนแล้วก็เราก็เป็นทัวแทนน้องๆก็ขอขอบคุณที่ได้อาคารใหม่ครับผมโรงเรียนของเราจะใช้อาคารเพื่อประกอบการเรียนการสอนและจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอ,อกล่าวขอบคุณค่ะในนามของสำนักง,งานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผมขอขอบคุณสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักง,งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนและขอขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งเป็นผู้ออกแบบอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติตลอดจน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการตามโครงการนี้จนสำเร็จลุล่วงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอบคุณครับ ให,หลังนี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและเติมเต็มความฝันของนักเรียนเหล่านี้เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศและพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ